พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
วันนี้นะครับก็จะเข้าสู่เอ่อ แหม พอดีผมได้ข้อมูลนะฮะ นิดหนึ่ง เอ่อ ก็ติดใจและมีภาระใจนะครับเรื่องระบบการศึกษาของประเทศไทย ที่สู้หลายประเทศไม่ได้นะครับเพราะว่าบุคลากรทางการศึกษาเราคือครูบาอาจารย์เนี่ย มีหนี้สินเยอะเหลือเกินนะครับแล้วผมก็ติดตาม เอ่อข่าวอันนี้นะครับ แล้วก็ น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าถ้าครูยังเป็นหนี้เยอะอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะสอนลูกศิษย์นะครับในในนี้มีข่าว บอกมาเลยนะครับ ว่าครูเนี่ย ติดหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยสี่แสนกว่าราย ครูมีเก้าแสนคนนะครับ ติดหนี้ สี่แสนสามหมื่นหกพัน กว่าคน นะครับ แล้วใน สี่แสนสามหมื่นหกพัน คนเนี่ยเป็นหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ย แปดจุดเก้า แสนล้านบาท ติดครูอีก หนึ่งแสน คนเนี่ยติดหนี้ธนาคารออมสินเนี่ย สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท โอ้ยเห็นแล้วมันละเอียดใจนะครับ แล้วก็ ยังมีอะไรเนี่ย กรุงไทยนะอีก หกหมื่น ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์อีก หกหมื่น ล้านบาทนะ ยังมีหนี้นอกระบบหนี้บัตรเครดิตหนี้เล่นแชร์ โอ้ มีหนี้เยอะเหลือเกินนะครับ เป็นหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนเครื่องปรับอากาศผ่อนตู้เย็นผ่อนเครื่องซักผ้าผ่อนหวยใต้ดิน ผ่อนเอ่อไมโครเวฟ ผ่อนเอ่อทัพเปอร์แวร์ผ่อนเครื่องครัว ผ่อน โอ้สารพัดจิปาถะนะครับในนี้ก็บอกเยอะมากนะ แล้วก็ในข่าวบอกว่าครูหลายคนไม่มีกระจิตกระใจในการสอนลูกศิษย์เพราะต้องคอยหลบ หน้าเจ้าหนี้ แบบหัวซุกหัวซุนนะ เอ่อ ครูนี่นะครับ สี่แสนคน มีหนี้เงินกู้คนละสามล้านกว่าบาทต่อคนนะครับนะ แล้วก็ มีครูที่ ใช้จ่ายเกินตัวนี่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนครูนะครับ อันนี้ก็คือแบกหนี้กันนานเลย อันนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับขอพระเจ้าเมตตานะ ถ้าครู ยังใช้จ่ายเกินตัวเนี่ยสงสัย รัฐบาลชุดนี้ก็แก้หนี้ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่า หนี้เยอะเหลือเกิน เอาละครับมาสู่เรื่องตอนท้ายของพระธรรม โรมนะครับ จารย์เปาโลก็ได้กล่าวต่อไปนะ ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ คือว่าขณะเขียนจดหมายเนี่ย เปาโลมีความตั้งใจนะ เอ่อผมจะให้เราดูแผนที่นะครับ ว่า เอ่อเขียนอยู่ที่โครินธ์นะครับโครินธ์นะ ส่งไปนี่เป็นการเดินทางประกาศเที่ยวที่สาม และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขากำลังรวบรวมเงินบริจาคนะครับแล้วก็จะเดินทาง กลับไปที่ เยรูซาเล็มนะครับนะกลับไปที่เยรูซาเล็มเอาเงินบริจาคเนี่ยไปด้วย นะ ทีนี้ เเขาก็อาจารย์เปาโลก็บอกว่าการที่คริสตจักรนะ ของคนต่างชาติเนี่ยในแคว้นมาซิโดเนียอาคายาเนี่ย บริจาคเงินเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องคริสเตียนพี่น้อง ชาวยิวที่เชื่อพระเยซูที่อยู่ที่เยรูซาเล็มเป็นการกระทำที่เหมาะสมและถูกต้องแล้ว เพราะว่า พระพรฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็มาจากเยรูซาเล็มมาจาก กลุ่มคนยิวที่เชื่อในพระเยซูแล้วก็นำข่าวประเสริฐมาประกาศเปาโลก็เป็นยิวด้วยนะครับทำให้พวก คนต่างชาตินี้ได้รับพระพรนะฝ่ายวิญญาณจิตก็เป็นการสมควรแล้วที่เขาจะสนับสนุนคริสตจักรเยรูซาเล็มเนี่ยด้วยฝ่ายเนื้อหนังนะครับหมายถึงว่า เงินบริจาคที่จะไปช่วยเหลือ พี่น้องนะในพระคริสต์ที่ยากจนและก็ลำบาก นะ ที่อยู่ที่เยรูซาเล็มนะครับอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยเขาตั้งใจ แล้วก็ เเขายังขอเลยว่า ขอให้พี่น้องนะที่โรมเนี่ย โปรดอธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะครับว่าให้การดีที่เขาไปทำครั้งนี้ ให้ประสบความสำเร็จ อย่าให้มีปัญหา เกิดขึ้นนะ กับตัวเขา เนื่องจากพวกยิว ที่เยรูซาเล็มนะขอให้เขาทำได้สำเร็จราบรื่น และหลังจากนั้นเขาก็จะได้ เมื่อทำเสร็จงานภารกิจอันนี้แล้วเขาจะลงเรือเดินทางมาที่ กรุงโรมนะเขาอยากจะให้ งานเนี่ยมันราบรื่น เพราะอะไรเพราะว่ามีคำพยากรณ์นะ จากอากาบัสเนี่ยซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะที่แม่นมากเลยนะครับตอนที่ ถ้าเราอ่านในหนังสือกิจการเนี่ยบทที่ยี่สิบเอ็ดนะบันทึกว่าเปาโลเดินทางมา จะมาที่เยรูซาเล็มแล้วก็มาแวะที่ตรงนี้นะครับท่าเรือที่เขาเรียกว่าซีซาเรีย ซีซาเรียแล้วไปพักที่บ้านของฟิลิปผู้ประกาศ แล้วอากาบัสเนี่ยก็มาพักอยู่ด้วยที่นั่นเดินทางมามาเจอกัน แล้วก็ ในนี้บันทึกเอาไว้นะครับกิจการบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สิบ ครั้นเราอยู่ที่นั่นหลายวันแล้วมีชายผู้ทำนายคนหนึ่งลงมาจากแคว้นยูเดียชื่ออากาบัส ครั้นมาถึงเราเขาก็เอาเครื่องคาดเอวของเปาโลผูกมือและเท้าของตนกล่าวว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสดังนี้ว่าพวกยิวในกรุงเยรูซาเล็มจะผูกมัดคนที่เป็นเจ้าของเครื่องคาดเอวนี้อย่างนี้ มอบไว้ในมือของคนต่างชาติ อันนี้คือคำ เผยพระวจนะนะครับพี่น้องก็ขอร้องกันใหญ่ว่าเปาโลอย่าไปเลยเยรูซาเล็มเปาโลก็บอกไม่ได้เขา เขาตั้งใจแล้วก็ต้องไปให้ได้ ในที่สุดเปาโลก็ไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็อย่างที่ผมได้สอนเราแล้วนะครับปรากฏว่าถูกจับ แล้วในที่สุด นะ เปาโลก็ได้เดินทางไป ไปโรมนะครับ แต่ว่าไปแบบนักโทษนะไปแบบนักโทษนะ อันนี้คือสิ่งซึ่ง เกินเกินความคาดคิดของเปาโลไม่ได้เป็นแผนการของเปาโลนะ เปาโลมีแผนการคือ อยากจะ ไปเขาเรียกเอาเงินบริจาคนะครับไปให้เรียบร้อยเสร็จ หลังจากนั้นก็จะลงเรือแล้วก็เดินทาง มาที่โรมเพื่อจะต่อไปยังสเปนนะครับแต่ปรากฏว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่ ได้เกิดขึ้นนะครับกับ ตัวของ อาจารย์เปาโลนะครับ แล้วก็ นั่นคือบทที่สิบห้านะครับ พอมาถึงบทที่สิบหกก็เป็นบทสุดท้ายนะครับ เป็นการเขียนนะฝากฝังนะและก็เป็นคำคำนับ ไปยังคนที่อาจารย์เปาโลรู้จักที่อยู่ที่กรุงโรม จากบทที่สิบหกเนี่ยก็ทำให้เราได้มองเห็นเลยว่าความสำเร็จของอาจารย์เปาโลในการรับใช้พระเจ้าเนี่ย คือทำงานเป็นทีม อาจารย์เปาโลไม่ได้ทำแบบ ข้ามาคนเดียวเก่งอยู่คนเดียวนะครับสังเกตว่าเวลาอาจารย์เปาโลเดินทางจะไปเป็นกลุ่มไปเป็นทีมเสมอ และไปที่เมืองไหนเวลาประกาศอาจารย์เปาโลก็จะ อยู่ที่นั่นแล้วก็สอนและเสริมสร้างผู้เชื่อใหม่ให้เติบโตขึ้นแล้วก็แต่งตั้งบางคนเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นยิ่งอาจารย์เปาโลไปประกาศในเมืองต่างๆมากขึ้นก็จะมีเครือข่ายของผู้เชื่อในพระเยซูเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วอาจารย์เปาโลก็เชื่อมโยงเครือข่ายเหล่านี้เข้าด้วยกัน อันนี้คือเคล็ดลับที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ ตอนที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายพระธรรมโรมเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นการประกาศเที่ยวที่สามตอนปลายของเที่ยวที่สามแล้วนะครับซึ่งมีคริสตจักรเกิดขึ้นมามากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นในกาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีเทสโลนิกาเบโรอานะครับ แล้วก็เอเธน โคริน ต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ในจดหมายอาจารย์เปาโลก็ฝากฝังนะ คนคนหนึ่งเป็นพิเศษนะ ก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ ว่าขอให้พี่น้องในคริสตจักรโรมช่วยดูแล สตรีท่านนี้ชื่อเฟบี นะเปาโลเรียกคนนี้ว่าน้องสาว เขาเป็นมัคคณายิกาของคริสตจักรในเมืองเคนเครีย โทษนะครับขอดูแผนที่อีกทีหนึ่งนะครับ ในเคนเครียเคนเครียอยู่ที่ไหน เคนเครียนี่อยู่ใกล้ๆเมืองโครินนะครับ โครินเนี่ยเอ่อเป็นเป็นเมือง จะเรียกว่าเป็นเมืองท่าก็ได้นะครับ แต่ว่าทางฝั่งตะวันออกของโครินเนี่ยห่างมาประมาณแปดกิโลเมตรเนี่ยมีเมืองท่า ที่สามารถลงในทะเลเอเจียนได้นะครับนี่เป็นเมืองท่าที่ไปทะเลอาเดรียติก นะเคนเครียเนี่ย เอ่อเป็นที่ที่เปาโลกล้อนผมนะครับเพื่อแก้บน เมืองนี้มีคริสตจักรเกิดขึ้นมาแล้วเฟบีเนี่ยเป็นมัคคณายิกาคือเป็นมัคคณายกผู้หญิงเองของคริสตจักรนี้ แล้วต่อมาก็ได้เดินทางไปที่โรมนะเปาโลก็เลยฝากฝังว่า ให้ช่วยดูแล ผู้นำคนนี้ด้วยสตรีนะครับเขา รับใช้พระเจ้ามากมายทีเดียวนะ แล้วก็มีน้ำใจในการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนหลายคน รวมทั้งได้ช่วยเหลือเปาโลมาเยอะด้วยนะครับที่ผ่านมาในอดีต ดังนั้นขอให้ช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่นาง มีความต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝากฝังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเปาโลจะมีคนที่เปาโลรู้จักเนี่ยอยู่ที่กรุงโรมในเวลานั้น มากมายทีเดียวนะครับนี่เป็นเพียง คนแรกที่เปาโลพูดถึงคนต่อไปก็คือสามีภรรยานะครับปริสซิลาอควิลา นะ สองคนนี้ก็ เรียกว่าเป็นทีมของเปาโลที่เข้มแข็งมากนะ เปาโลพบสามีภรรยาคู่นี้ครั้งแรกเมื่อเปาโลไปประกาศที่เมืองโครินธ์ในเที่ยวที่สองไปประกาศที่เมืองนั้นเป็นครั้งแรก นะแล้วสามีภรรยาทั้งสองนี้เพิ่งจะถูกขับไล่ออกจากโรม และเขาก็มาอยู่ที่โครินธ์ เป็นช่างเย็บเต็นท์ด้วย แล้วเปาโลก็ไปพักอยู่ด้วยนะและสองคนนี้เป็นคนมีความเชื่อในพระเยซูเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนอาจารย์เปาโลแล้วก็ร่วมกันในการประกาศก่อตั้งคริสตจักร ที่โครินธ์ นะและต่อมาสามีภรรยาคู่นี้ก็เดินทางจากโครินธ์ไปที่เอเฟซัสด้วยนะ แล้วก็ไปช่วยแนะนำอปอลโล ให้รู้จักข่าวประเสริฐเป็นอย่างดีนะอันนั้นคือ เอ่อ ในในในเที่ยว ตอนที่เปาโลกลับจากการประกาศเที่ยวที่สองไปที่ อันทิโอกเนี่ยช่วงนั้นแหละครับเป็นช่วงที่ สามีภรรยาคู่นี้อยู่ที่เอเฟซัสแล้วก็พบกับอปอลโลแล้วก็ช่วยอปอลโล แต่ช่วงเขียนจดหมายนี้สามีภรรยาคู่นี้ได้ย้ายกลับไปอยู่ที่โรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเช่าบ้านแล้วก็เปิดบ้านเป็นคริสตจักรเห็นไหมเขาก็มีใจร้อนรนมากแต่ในคำทักทายนั้นจะเอ่ยชื่อปริสซิลาก่อนอควิลาคือเอ่ยชื่อภรรยาก่อนชื่อสามีซึ่ง มันเหมือนกับพิเศษหน่อยนะครับผิดธรรมเนียมหน่อยปกติจะเอาชื่อสามีมานำชื่อภรรยาแสดงให้เห็นว่าภรรยามีความเป็นผู้นำมากกว่าสามี มีความเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณและรับใช้ในบทบาทที่เด่นกว่าสามีก็ไม่มีปัญหานะครับสามีก็ยินดีสนับสนุน และเขาก็เปิดบ้าน และเปาโลก็ฝากความคิดถึงไปยังสมาชิกที่อยู่ในคริสตจักรบ้าน เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าสมัยของเปาโลเนี่ยไม่ได้มีโบสถ์นะครับ ไม่ได้มีโบสถ์ ส่วนใหญ่ใช้ประชุมตามบ้านนะหรือประชุมตามธรรมศาลา หรือไม่ก็ ที่ประชุมพิเศษของเมืองนะแต่บางคนมีฐานะดีเขาก็จะเปิดบ้านและก็เป็นที่ประชุมนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เปาโลก็ ฝากความคิดถึงนะครับ ให้กับสามีภรรยาคู่นี้นะครับในการรับใช้และปฏิบัติพระเจ้านะ แล้วก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ย เอ่อเป็นผู้มี มีบุญคุณนะครับมีพระคุณต่อเปาโลเพราะว่าเขาได้ช่วย เปาโลช่วยชีวิตนะเสี่ยงชีวิตปกป้องเปาโลนะ อันนี้ก็ เราจะเห็นได้ได้ว่า เปาโลนี่มีทีมที่รักพระเจ้า เข้มแข็งเนี่ยอยู่รอบข้างเคียงข้างสนับสนุน จึงเกิดผลมากในงานรับใช้พระเจ้า เพราะฉะนั้นนี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะครับ อย่าทำงานโดดเดี่ยว เราต้องทำงานเป็นทีม เราต้องสร้างเครือข่าย เราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราจะไปได้ไกล และงานจะเกิดผลมากกว่าที่จะทำคนเดียวนะครับ เหมือนปัญญาจารย์บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว เพราะสองคนจะได้ผลงานที่ดี คนหนึ่งล้มอีกคนหนึ่งก็จะพยุงขึ้นมาได้ วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น แบบอย่างที่ดีนะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล